คืออ้างเรื่องมติครม.ที่
ยกเลิก
ยกเลิกการอยู่เวรยามของครูเนี่ย นะครับ
ครับนาย
แต่ประเด็นเนี้ย ในมิติของศึกษาเนี่ยพี่ก็จะคุยกับท่านศึกษาธิการจังหวัดแล้วว่าเขาจะไปขอความร่วมมือครูผู้ชาย คือเวรมันยกเลิกแต่ว่าครูผู้ชายเนี่ยเราจะขอความร่วมมือให้เขาเนี่ย
ผู้ชายที่ อืมจะได้มาช่วย
แล้วให้เขามาในรูปของความสมัครใจ
ของความสมัครใจ
นะแต่ในขณะเดียวกันมุมของเราเราสั่งไปที่ท่านนายอำเภอให้ท่านนายอำเภอสั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์และ
ครับ
อาสาสมัครในหมู่บ้าน มันตรวจมัน ออกมาจัดกำลังมาดูแลความสงบเรียบร้อย ในโรงเรียนตามความเหมาะสมและจำเป็น
อืม
ครับ
นะ สั่งไปรีบสั่งไปนะมันจะได้เป็นภาพว่าเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งครูบาอาจารย์ไม่ได้ทอดทิ้งโรงเรียนตราบใดที่กระทรวงศึกษาธิการยังไม่มีแนวทางในเรื่องของการจัดจ้างภาคเอกชนก็เราก็ดูกันไปก่อน
ได้ครับนาย
เนาะ
ครับนายครับ
รีบออกหนังสือฉบับนี้นะครับท่าน